ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Doronko Wanko ปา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  สวัสดีครับผมพี่หมีนะครับผมและนี่คือเกม Doronko Wanko นะครับผมเราจะสวมบทบาทเป็นน้องหมาปอมๆนะครับผมผู้น่ารักน่ารักไหมขนปูฟูเชียโอเคก็เกมนี้เราสวมบทกันเรียบร้อยแล้วครับก็มาเสพเนื้อเรื่องเกมนี้กันดีกว่านะครับผมเรียกว่าเนื้อเรื่องดีไหมโหน่ารักมากเลย อ่ะไป New Game ณบ้านโมเดิร์นแห่งหนึ่ง ก็มีรถยนต์ วิ่งเข้ามาพร้อมกับส่งสุนัข ที่ทุกคนรอคอยปอมปอมผู้น่ารักตัวนี้นี่เอง New Home และครอบครัวนี้ก็ได้ทำการวางแผนไว้ว่าจะทำงานปาร์ตี้ต้อนรับน้องหมาในอาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้ ซึ่ง คุณแม่และทุกคนก็เตรียมข้าวของเพื่อจัดงานปาร์ตี้นี้ และในขณะนั้น คุณพ่อและลูกๆทั้งสองก็ออกรถออกไปซื้อของเพื่อ เตรียมของเข้ามาบ้านใหม่แห่งนี้แต่คุณแม่ด้วยการที่ทำงานหนักและรู้สึกเหนื่อยล้าจากการเตรียมงาน ในขณะนั้นเองเจ้าน้องปอมๆของเราก็เล่นอยู่ที่สวนหน้าบ้านและก็มีไอเดียสุดบรรเจิดขึ้นมาได้ว่าฉันอยากจะให้บ้านหลังนี้เหมือนคนที่หน้าบ้านของฉันจัง และความชิบหายก็บังเกิดกับครอบครัวนี้ <laughs> โอ้ย ซึ่งภารกิจนี้เราก็มีหน้าที่เป็นน้องปอมๆสุดน่ารักน่ารักไหมล่ะเฮ้ยตาแป๋วเชียร์แต่ตัวเปื้อนโคลนอยู่นะตอนนี้นะครับผมซึ่งภารกิจของเกมนี้ก็คือเราจะทำบ้านหลังนี้ให้เป็นกับโคลนที่หน้าบ้านนั่นเองเตรียมพร้อมเลย กูลุยโคลนเอาโคลนออกจากบ้านไป แล้วก็คุกคนแหมโคลนหมดแล้วก็ต้องคุกนี่ นี่จะ สะบัดขนได้ เปิดพื้นที่ มีสติ๊กเกอร์อยู่ตรงนี้ต้องเก็บให้ได้12จุดนะ รู้สึกว่าตัวหมดแล้ว ความชิบหายของบ้านนี้มาแล้วครับ <laughs> กูเป็นเจ้าของบ้านนี่กูกลับมานี่กูงืดเลย จุดสติ๊กเกอร์ที่2มีทั้งหมด12จุดนะ เฮ้ยอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนนะ โอ้โหน่ารักซะเหลือเกินนี่มีแว่นตาด้วยอ้าวไม่ใช่ฉันจะไม่ได้คาบอันนี้ โอ้ยน่ารัก นี่ในนะครอบครัวสุขสันต์ที่พูดถึง สะบัดขนไปสิ <laughs> หมดกัน ชุบโคลนก่อนชุบโคลนก่อนเป็นหมาปลอมสีน้ำตาล โอ้ย มีข้าวของตรงนี้ด้วย ไหนเฮ้ยพื้นเป็นสีเปลี่ยนสีเป็นหมาปอมสีเขียว นั่น มีของใหม่เข้ามาให้กูเล่นแล้ว พัดลมนะมีพัดลมด้วย เปิดสวิตช์พัดลม พัดลมแรงๆแบบนี้และสีเขียวแบบนี้ <laughs> สะบัดขนติดประม กำแพงอย่าให้เหลือเอาให้หมด <laughs> ชุบสีก่อนหมาชุบสีเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่อะไร นี่มันเป่าดูดได้ด้วย นี่เป็นสีนี่คุณแม่หลับอยู่นี่ คุณแม่หลับไม่รู้เรื่องเลย <laughs> ตื่นมาเห็นความชิบหายของบ้านนี่จะเป็นยังไงเนี่ยโอ้คุณแม่หลับไม่รู้เรื่องเลยคุณแม่ตื่น <laughs> เอ้ย มีชุดแต่งตัวใหม่ให้เรานะฮะ คุณ แม่ไม่ยอมตื่นคุณแม่ไปเพียอะไรมาโดนตัวไหนมาเนี่ยคุณแม่ โอ้โห นี่ ปิด มีสกินคำว่าปอมนะครับผม ใส่หมวกได้นี่ เดี๋ยว นี่โบ เอาบ้านให้เละก่อน ทีวีอย่าให้เหลือ <laughs> ให้บ้านวุ่นเลยในนี้เอามีสีอยู่ตรงนี้เอาอีกเอาอีกเอ้ยเก็บได้อีกแล้วเป็นจุดที่4ครับผม ชุบสีชุบสีเอ้ยนี่ห้องครัวนี่ เดี๋ยวห้องครัวซอสมะเขือเทศแดงเถือกชุบ ซอสมะเขือเทศ สะบัด <laughs> ใครกลับมาบ้านตอนนี้นึกว่ามีเหตุฆาตกรรมแน่นอน <laughs> แดงเถือกขนาดนี้ในห้องครัว เอ้ยข้างล่างมีติ๊กเกอร์ มีติ๊กเกอร์ ติ๊กเกอร์เป่า เดี๋ยวชุบสีก่อนสีหมดสีหมด นี่แดงเถือกเลยเนี่ย <laughs> นี่ก็ฆาตกรรม มีเหตุฆาตกรรมกันหรือเปล่าบ้านหลังนี้โอ้โห นี่มัน พื้นที่เวทมนต์ <laughs> บ้านนี้เล่นของกันหรือเปล่า นี่เอาให้ทั่วเอาให้ทั่วตรงนี้มี รางอาหารกระหารกระป๋อง อันนี้ไวน์ ขวดไวน์ครับผม สร้างไวน์6แล้วสีเขียวก็มาเอาสีเหลืองครับผม เหลืองหรือเขียว สีเขียวก็มาสลับกับสีเขียวสีเหลือง นี่ห้องคุณพ่อสินะอ๋อ คุณพ่อบ้านหลังนี้เป็นสถาปนิกนะครับผม ดังนั้น เรามาช่วยงานของคุณพ่อกันดีกว่า โดยการละเลงห้องของคุณพ่อให้มีสีสัน พ่อบอกถ้าช่วยอย่างนี้อย่าช่วยเลยดีกว่า <laughs> ขึ้น นี่โต๊ะคอมไม่สวยนี่เอ้ยพลาด เดี๋ยวขึ้นใหม่ๆมีอะไรโอ้ยหัวช้าง นิวมีนิวหัวช้างมา นี่ละเลงงานของคุณพ่อรถต้องสีเขียวสวยไหมครับคุณพ่อ นี่ตรงนี้มีติ๊กเกอร์นี่5จุดแล้วเรียบร้อย คุกสีคุกสี โอ้โหห้องนอนก็ไม่รอด เรียบร้อยครับ <laughs> ห้องนอนก็ไม่เหลือ นี่หมานรกชัดๆไม่ใช่หมาดี เฮ้ยห้องครัวนี่ห้องเก็บไวน์ครับผม สะบัดขนสะบัดขนสะบัดขน สะบัดขนก่อน มีอะไรมาใหม่ตลอด <laughs> อ๋อเป็นทางให้ขึ้นได้นะตรงนี้ เดี๋ยวละ ชุบสีก่อน ชุบสีแล้วสะบัดขนออกไป จุดที่6มาแล้วครับ เราก็วิ่งพลาดเลย ไอ้ขวดไวน์ สีม่วงก็มา เป็นหมาองุ่น เป็นหมาไวน์องุ่นก่อน กำแพงอย่าให้เหลือ <laughs> คุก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  นี่อะไรเอ่ย กดสวิตช์ อ๋ออุ่นร้อนตู้ไวน์ โอ้ยไวน์แตก <laughs> ไอ้นี่มันหมานรกชัด สะบัดขนเอ้ยชุบชุบชุบ มาโผล่ที่ห้องครัวเหมือนเดิม นี่มีชั้น2ด้วยครับผมนี่ไงอ๋อนี่ไง เดี๋ยวก่อนนะผมเอา คาบอ๋อตรงนี้คือล้อของไอ้นี่เขาเรียกอะไรอะล้อของ รถไฟ เดี๋ยวผมลองใส่นี่ก่อน โอ้โห มันพ่นน้ำได้แฮะอันนี้มันพ่นน้ำได้ นี่ อันนี้อะไร โอ้ยเป็น กัดแล้วแตกเป็นสีครับผม โอ้โหสีวิ่งไปเจอได้เลยกูไล่กัดด้วย <laughs> อุ้ยนี่มาเป็นลังเลย นี่ชุดของเล่นครับ โอ้หลอดสงหลอดสีเรียบร้อยครับผม เฮ้ยถังสี หกไป อ้าวมีหม้อ มีแต่หม้อแต่ไม่มีอะไร อันนี้อะไรเอ่ย อ๋อเป็นเพนกวินตุ๊กตาเพนกวิน กัดนี่กัด กัด งับแล้ว ก้อนสีจะแตกด้วยนะฮะ เอ้าพัดลมอีกอันนึงมาแล้วครับ กำแพงกูสนุกแล้วกำแพงไหนไหนพัดลมอ๋อพัดลมอยู่ข้างบน ขึ้นยังไงเนี่ย ตรงนี้ โอ้ย มีพัดลม อีฮิดูหน้าไอ้เหี้ยไอ้แสบ เปิดสวิตช์แล้วสะบัดขน โอ้โหกำแพงก็ไม่รอดครับ อันนี้กล่องตรงนี้เราสามารถขึ้นได้ใช่ไหม คุกก่อน เอ๊ะ มี ลูกสมุนด้วย อันนี้อีกจุดหนึ่งเป็น8แล้ว นี่หมานรกชัดๆเลยเนี่ย นี่ห้องนั่งเล่นของไอ้นี่ห้องนอนของลูกๆของเขาสินะสะบัดขน <laughs> ห้องมึงกูก็ไม่รอด <laughs> ผมนี่เก็บไปกี่อันแล้วเนี่ย อ้าวคุณแม่หายไปไหนแล้วล่ะ คุณแม่ไปไหนคุณแม่ตื่นน่าจะเอ็ด อันนี้อีกล้อหนึ่งครับผมเจอแล้วล้ออีกอันหนึ่ง เอาลองเอาล้อไปใส่ รถไฟข้างบนดีกว่า เดี๋ยวก่อนที่เราจะเอาล้อไปใส่รถไฟเราคลุกสีก่อน <laughs> ไหนใส่ล้อแล้วโอ้รถไฟวิ่งได้โอ้โหสะบัดขน ให้ทั่วห้องไปเลย สะบัดสะบัดสะบัด โอ้โหเละเทะ <laughs> ได้ปืนใหญ่กลับมาหนึ่งอัน ไหนไหนข้างล่างมันมีปืนใหญ่ นี่ไงนี่มันปืนใหญ่อาร์มสตรองใจ โอ้โหมันยิงปืนใหญ่บนหัวได้ โอ้โห นี่ไงยิงออกมาปุ้ง <laughs> กำแพงอย่าให้เหลือ ยิง <laughs> โอ้รูป นี่อันนี้ อันนี้อีกจุดหนึ่ง เหลืออีก2จุด เหลืออีก2จุดที่เราจะต้องหา ให้เจอ อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะอีก2จุด นี่ไงจุดหนึ่งเจอแล้ว สะบัดขนสะบัดขนสะบัดขนอีก1จุด ต้องหาอีกจุดหนึ่งเอ้ยแวบๆเหมือนจะเห็นคุณแม่คุณแม่อยู่ข้างล่าง ผมเห็นแล้ว กระโดด คุกสีก่อน ไปปลุกคุณแม่ คุณแม่ครับตื่น <laughs> มาดูผลงานก่อน ตื่นก่อน มาดูผลงานของผมก่อนเร็ว นี่อะไร คุก โอ้อันนี้เป็นสีขาว ทาแป้งสักหน่อยแม่ <laughs> ตื่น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  <laughs> เหมือน แม่ไปโดนตัวไหนมาแม่ไม่ยอมตื่นเลยแม่ <laughs> ได้อะไรมาเพิ่มเอ่ยเฮ้ยโอ้ minigun เดี๋ยวก่อนมี minigun ด้วยหมาติด minigun โอ้โห โอ้ยังโหด โอ้โห มึงจะโหดไปไหน โอ้ โห เอาให้ทั่วห้อง โอ้โหติดปืนกล นี่จะโหดเกินแล้วยิงสียิงปืนกล แค่วิ่งรอบๆพวกนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วอยู่กำแพง ตรงนี้นี่เองครบแล้ว12อัน เมื่อครบ12อัน ประตูพิเศษก็ถูกเปิดขึ้น โอ้เย่เราไปดูกันดีกว่าประตูพิเศษครบ12อันแล้ว มาดูหน่อยเซ โอ้โหห้องงานเลี้ยงนี่เอง ฮะ Welcome นี่คือชื่อของเรานะครับงานเลี้ยงที่จะจัดให้เรากับเรานั่นเองนะฮะ <laughs> แต่เราก็ทำเละซะก่อน <laughs> นี่เค้กของเราสินะ เรียบร้อย เป็นอันจบเกมนะครับ และนี่คือบิลค่าเสียหายทั้งหมดของบ้านหลังนี้ที่จะต้องจ่ายหลังจากเลี้ยงน้องปอม มาที่บ้าน <laughs> เป็นเงินทั้งสิ้น 5,965,712 US สหรัฐโอ้โห ไอหมาจังไรตัวนี้ตัวเดียว และทุกคนกลับมาถึงบ้าน ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบยังไงก็ถูกใจกดกระดิ่งกดติดตามกดหากดเทวอะไรก็ได้เพื่อกำลังใจให้กับพี่หมีในการทำคลิปต่อๆไปในหนึ่งครับผม แล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องของเรานะครับที่ QR code ได้นะครับ5บาท10บาท2บาท5บาท100 200 5,000 กี่บาทก็แล้วแต่นะครับถ้าใครไม่มีไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรครับผมเพียงกด Subscribe ก็ดีใจแล้วนะครับผมโอเค ไปแล้วจ้า บ๊ายบายแฮ่ๆใครอยากจะเลี้ยงน้องบ้างไหมเนี่ย <laughs> เลี้ยงตัวอื่นนะแต่ตัวนี้ไม่เอาขอบายจ้ะบ๊ายบาย